เอาอย่าฟ้าวใจเย็น ถอยก่อน ถอยอุ้ยเบิ่ง โอ้ยเขาจะเปิดคอกให้ บ่ยอมครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม นี่ก็ มาดู เสี่ยมิ่งนะครับ นี่ก็บรรยากาศวัน หลังพายุออกครับผม มาดูป๋าอ้วนป๋าอ้วนทำอะไรครับป๋าอ้วน
เอา อ้อยไว้หางดีครับ
โอ้อ้อยไม่ให้คุณแม่หางดี ดูคุณแม่หางดี ได้กินอ้อยแล้วครับผม ฝนตกครับ อันนี้ก็ยังออกไปไหนไม่ได้เช่นเคยนะครับผม ก็รอให้พายุสงบก่อนนะครับ ช่วงนี้ นี่ก็ แฉะหน่อยนะครับ หลังจากพายุตกมาประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ โอ้โห ตกนี่นานมากเลย ดูตัวเล็ก ตัวเล็กอยากออกมาเล่นครับ กินนมกินนมแล้ว แซ่บบ่ครับ มิ่งครับอะไรแซ่บบ่ครับ ดูครับกินนมครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเต้านมคุณแม่นะครับ โอ้โห ใหญ่มากเลย เสียมิ่งก็กิน โอ้ เสียมิ่ง โอ้โห นม เต้านมใหญ่มากเลยครับ กินแล้ว นี่ก็บรรยากาศดี สงสัยกินนมแล้วน่าจะแบบ นอนแหละครับ ดูท่ายืนกิน โอ้ย สุดยอดนะเนี่ยมา กระเป๋ายังมากวนอะไรเนี่ยให้อะไรกินนมก่อน อะไรเติมพลังจังหน่อยกัน กินท่ายืนกินโอ้ย สุดยอดเลย เก่งครับ โอ้โห กินนานเลยครับ น้ำนมคุณแม่เยอะครับ ถ้าเป็นช้างบางตัวนี่น้ำนมคุณแม่น้อยนี่ กินแป๊บเดียวครับ อันนี้เยอะ เสียงดูจวบจวบจวบเลย โอ้โห จับหางหน่อยนมแม่อีใช่ไหม มาแล้ว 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 อิ่มแล้วครับพ่อปอครับ เอ้ย มาแล้ว มาทักทายแล้วครับ มาทักทายแล้ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ เปิดให้ลาออกไปเนี่ย เพราะว่า ลาอยากออกไป ตอนนี้ก็ยังออกไม่ได้ครับ รอให้แบบพายุสงบก่อน ตอนนี้ กลัวแบบ ออกไปก็กลัวแบบ ไม่สบายครับ กลัวไม่สบาย อากาศแบบ ยังครึ้มฝนดินปล่อยๆครับ นี่ ก็ให้อยู่ในคอกก่อนนะครับ ตอนนี้ อยู่ในบ้านก่อน ยังไม่ปล่อยออกไปวิ่งเล่นครับ แบบ กินนมอิ่มแล้วสงสัยน่าจะง่วงครับเนี่ย ดูหน้าตา อุ้ยอยากนอนเดี๋ยวว่า นี่กับบรรยากาศดีดี ร่มเย็น ช้างน้อยกินนมแล้วก็ง่วงนอนแล้ว ไปนอนเลยเร็วๆมาครับผมอยากออกไปเล่นครับ ง่วงนอนก็ยังจะฝืนเล่นนะครับดู ย่างไปแล้วย่างไปแล้วย่างไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย สิไปไสนั่น นี่ผมก็หาเลาะอ้อมคอกแล้วครับว่า มาปลอดภัยดีบ่ นักสำรวจครับเสี่ยมิ่ง นักสำรวจ สำรวจบ้านสำรวจคอกนะครับเสี่ยมิ่งนี่ มึง เห็นเนียงเนี่ย เฮ้ยคุณแม่ก็เก็บอึไปเมื่อกี้ครับ วันนี้ก็เอาอีกแล้วครับคุณนะ ด้านหลัง กองหมักใหญ่เลย กินเยอะครับ กินเยอะแล้วก็ ตัวใหญ่ครับ เพราะว่าส่วนมากช้างนี่เขาได้ เท่าที่รู้มาเขาบอกว่าแบบ กระเพาะอาหารช้างมันจะ มีแล้วก็กินแล้วก็แบบออกเลยนะครับ ขับออกเลย ไม่ได้แบบ เหมือนกับมนุษย์นะครับ มนุษย์กินแล้วจะ ตกค้างในกระเพาะในลำไส้อะไรอย่างนี้นะ แต่ช้างนี่กินอิ่มปุ๊บออกเลย ออกทางตูดเลย โอ้ย พูดอะไรเหรอ มาดูเสียมิ่งกันต่อครับ ว้าวว้าวว้าว โอ้ย อยากออกไปเนี่ย ไม่ได้ออกไปเล่นมือนึงแล้ว ใจสิขาดครับ หุนหวยครับ ช้างน้อยหุนหวย อยากออกไปเล่นข้างนอก อยากออกไปเล่นข้างนอก หุนหวย หุนหวย ผมหุนหวยครับพ่อ หุนหวย ผมหุนหวยพ่อ หุนหวย อยากออกไปเที่ยวครับแบบหุนหวยครับ เฮ้ย
นัดแกะ
เอาอะไรนี่ แม่เจี๊ยบมาทำอะไรนี่ เอา ลอยปล่อยสร้างน้อยบ่ ออกมาได้แล้วเนาะติดเนาะ เอาแล้วครับ แม่เจี๊ยบ วันนี้มาทำการเปิดคอกแล้วเฮ้ย ชีเดียวแล้วชีเดียวแล้ว แล้วชีเดียวแล้วเย้ ไปวิ่ง สักหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันก็ ยังคึมๆอยู่ เอาอย่าฟ้าวใจเย็น ถอยก่อน ถอยอุ้ย พี่ไม่เกลียดนะพี่ ถอยถอยถอย เอา เอาเลี้ยว สิออกมาให้ได้ดิ
มึงโอ๊ย
อย่าไปกวนแม่เจี๊ยบถอยมานี่ถอยออกไปก่อน คุณแม่ไปดึงฝั่งนู้นแม่เสียกนี่แม่ดึงข้างล่างนี่แม่ เออนั่นแหละดึงไป เออนั่นแหละ ดึง ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ หาเหรียญกันหาเหรียญกัน เฮ้ย โอ้ย มันหวยเนี่ย ก็ชีเดียวออกเฮ้ย ก็ชีเดียวออก เมื่อวานแกไม่ได้ออกเอ้ย วานก็พายุเข้าครับ บ่ได้ออกเรียนหยังเลยเมื่อวานนี้ มันนี่ก็เลยออกมาเรียนแล้วบัดนี้เอ้า เฮ้ยไปแล้ว ไปแล้วขี่มอไซค์ตามเพิ่นไป หางขี่เลยว่ะโอ้ ไปเข้าไป ไม่ยอมเข้าอีกครับ อย่าเล่นเสือกอย่าเล่นถอยเลย เข้าไป จะ เอาไม้ออกให้เข้าดีๆก็ไม่ยอมครับ เบิ้ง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  โอ้ยเขาจะเปิดข้อไข่ บ่ยอมครับ ดูครับเอ้ย เสียวไหมผมไปไหนผมไม่ให้ไม่ดอก
เอามันก็ดึงออกยากแท้
มาช่วยดึงครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ใหม่ๆจากช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม ลากันนะครับ